สวัสดีครับ อยู่กับผมวุฒิลั่นทุ่งครับ วันนี้เรามีรถไถมานำเสนอขายอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ 6600 เสื้อลายนะฮะ 6600 เสื้อลาย <coughs> เราได้ทำสีให้ใหม่นะครับ 6600 ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ เครื่องลายนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นด้านหน้านะฮะ เป็นด้านหน้า ยางหน้าก็โอเคนะครับ ยางหลังพอได้นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้ากับหาง3นะครับ เราทำสีให้ใหม่นะครับ ลอกสีเก่าทิ้งหมดนะครับ หูซ้ายขวาสวยนะครับ หูลากสวยนะฮะ ฝาห้องฝาให้สวยดีนะครับ ไม่มีที่เชื่อมนะครับ กระท้ายมีนะครับ กระท้ายก็ใบเต็มนะครับ หาง3ใบเต็มเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะฮะรถคันนี้ เอกสารอินวอยนะครับ เอกสารอินวอย ราคาเบาๆนะฮะ ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ไฮดรอลิกดีนะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0933323342 นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคา 250,000 บาทนะครับเอกสารอินวอยซ์นะครับ 6,600 ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ 1,600นะฮะ6,600เสื้อลายนะครับ พวงมาลัยเบาดีนะครับ วิ่งไม่ส่ายนะครับ เฟืองทงเฟืองท้ายเงียบดีนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ กับรถราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ ก็พิจารณาดูรถเราได้นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะราคาก็250,000 บาท สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ